อ่ะ เริ่ม
มาครับ TAURUS .44 Magnum นะลูกโตๆแบบนี้เลยนี่ มาดูระยะหวังผลกันที่50 หลาเพจตรงนู้นแต่ยิงได้ไหม มาซูมได้นะพี่ซูมได้นะ
หาเพจอยู่เวบเวบ
มันจุรอมันจุรอ ยิง double นะ ไม่รู้จะโดนไหม โดน
แกว่งเลยอ่ะ <coughs> โอ้โห วืด
หลุดไปหนึ่ง
อื้อหือ โอ้โดน
พลาดไปหนึ่งนัดเพจนู่นเลย นี่
ใหญ่
โอ้โห ดูนะ ผมว่ามันหวังผลได้นะ50 หลาโดนพอดีขอบคุณครับ
ๆครับ